สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ วันนี้เรามาดูปลามังกรสวยงามนะครับ ร้านพี่โหน่งบาติกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตู้แรกเลยนะครับ ตู้ข้างบนนี่นะครับก็คือเป็นนกแก้วนะครับ สวยนะครับ อยู่สูงหน่อย นะครับ นกแก้ว อันนี้มันนกแก้วอะไรครับโทษทีฮะมันหางคนสีดำ
พวกนี้จะเป็นลายเสือ
ลายเสือนะนกแก้วลายเสือตัวกี่บาทครับ
นี่ตัวละ500ครับ
500นะครับ ไซส์ค่อนข้างจะใหญ่แล้วนะครับ สวยเลยนะครับ ตู้ต่อมาครับทองมาเลยนะครับ ตัวนี้มีอยู่2ตัว ราคาไม่แรงครับ ตัว 6,500 เอง นะครับอ๋อมี3นะครับ มี3ดูฟอร์มนะครับ สวยนะครับ ตู้ต่อมาก็ high black นะครับ มาดูซ้ายมือก่อน ซ้ายมือนี่เป็น Golden Head ทองมาเลยนะครับ ตัวละ 18,000 นี่ครับ หัวทองนั่นเอง ต่อมาก็เป็น high black นะครับ 3,900 นี่ฮะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ มุมต่อมาก็คือ blue base นะครับ สวยนะครับ blue base golden head ด้วยนะครับ 28,000 ถูกขายแล้วนะครับ โซ สวยมาก นี่ครับ มี เกล็ดนี่เป็น blue ม่วงเงาอลามเลยนะครับ ทองอลามด้วยตัวนี้ ต่อมานี่ blue base เหมือนกันป่ะครับ
Blue base ครับ
blue base ครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้22,000พี่แต่ว่า
22,000
ปลามันยังไม่สมบูรณ์
อ๋อ โอเค เพิ่งมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ เดี๋ยวดูตู้ต่อมานะครับ เนี่ย blue base 22,000 เหมือนกัน ตู้นี้ก็สวยนะครับ เข้มดีนะครับ ตู้ต่อมาก็ blue base golden head นะครับ ก็คือ blue base ที่เป็นหัวทองนั่นเอง สวยนะครับนี่ นะครับ ราคา 25,000 นะครับ 25,000 บาท แต่เป็น Blue Base ที่ Golden Head นะครับ ตู้ต่อมานะครับ อันนี้ถูกขายไปแล้ว นะครับ ก็ทองมาเลยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับผม
ตัวนี้เป็น Golden Head ครับ
Golden Head นะอ๋อหัวทองนะครับ ถูกขายไปแล้ว ตัวนี้เท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้เก็บไป28,000ครับ
โอเค เก็บ28,000ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ ถูกขายไปแล้วแต่สวยแล้วหัวทอง อันนี้เหมือนกันนะฮะ
ตัวนี้จะเป็นมาเลสายเก่าครับ
อ๋อมาเลยใส่เก่าหัวปลาทูใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ หัวปลาทูนะครับใสเก่า ทองมาเลยใสเก่านะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้ ตู้ใหญ่เลยนะครับ อันนี้เป็น short แบบ king ไหมฮะ
ตัวนี้เป็นคิงครับ
เป็น king นะฮะ
เป็นทองมาเล คิง
king cross back นะครับ นี่ครับตามป้าย 55,000ทองมาเลย king cross back นะครับ ก็คือข้ามหลังนั่นเอง หลังจะสูงนะครับ เยี่ยมไหมครับ ตู้ต่อมาก็ Golden Head นะครับ หัวทองนะครับ 25,000 สวยเลยนะครับ ดูลีลาการว่ายตัวนี้สวยนะวาวดี เจ็ดวาวเลยครับ ต่อมาก็ Golden Head เหมือนกันครับ 20,000นะครับสวยแล้วนะ สวยเลย นี่ Golden Head อีกตัวนะครับ สวยเลยนะครับ 25,000 ตัวนี้ อีกตัวครับ Golden Head 22,000 ตัวนี้ก็ทรงดีนะครับ เดี๋ยวรอเขาไหว้หน่อย นี่ฮะทรงดีนะครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ส่วนตู้นี้นะครับ ตู้บนอีกด้านหนึ่งครับ เป็นอโลนาบาติกนะครับ ตัวละ 65,000 นะครับ บาติก สวยนะครับ ดูการว่าย ตู้นี้ก็เป็น blue base นะครับ 38,000 สวยนะครับ ราคานี่ฮะ 38,000 สวยดีนะครับ ต่อไปมุมต่อมาด้านล่างนะครับ อันนี้เบอร์โทรพี่โหน่งนะครับ 0876944444 นะครับ ตามนี้นะครับ ต่อไปตู้ด้านล่างนะครับ ปลานกแก้วแซนต้านะครับ สวยนะครับนี่ อันนี้นกแก้ว
ไต้หวัน
ไต้หวันนะครับ ตัวละ650นะครับ นกแก้วไต้หวัน มันจะตัวแดงๆมีขอบหางดำหน่อยครับ แล้วก็แซนต้าก็ตัว 2,500 นะครับ โอเคครับ สวยเลยนะครับ ครับ ร้านพี่โหน่งบาติกนะครับ ก็ขอจบรายการเป็นเพียงเท่านี้นะครับปลาสวยงามเลย ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์นะครับ ครับ สวัสดีครับ สวยงาม